ที่เคยปั้นมาเนี่ยเป็นเคสไหนที่แบบเราใจฟูบ้างใจฟูรู้จักไหม
ใจฟูโอเคโอเคแบบคนที่แบบเริ่มจากศูนย์เลยคืออยู่ในโรงงานเนาะไม่เคยสอนนะพอไม่เคยสอนปุ๊บมันก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยจะทำยังไงตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยนะในการสอนนะคือเขาก็แบบเป็นคนที่แบบพูดติดอ่างบ้างนะก็เลยตอนที่สอนเขาเนี่ยดูว่าโอ้โหไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าเขาอ่ะไม่มีประสบการณ์การสอนแต่เขามีประสบการณ์ในการทำงานเนาะแล้วเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการอย่างนี้นะอันนี้เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะภูมิใจเหมือนกันที่แบบได้สอนเขาได้ปั้นเขานะจนเขาเอาชนะในเรื่องของการสอนนะครับที่เขาแบบการติดอ่างเวลาพูดอะไรเงี้ยหรือว่าการสอนที่ชอบไปหันไปดูสไลด์อะไรอย่างเงี้ยคือปรับทุกอย่างตั้งแต่พื้นจนถึงเขาแบบคล่องเลยลูกค้าเขาชื่นชมลูกค้าบอกเฮ้ยนะข้างหน้าเอาอาจารย์คนนี้อีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าภูมิใจจากที่เขาแบบไม่เคยเป็นอะไรเลยนะเพราะว่าในลูกศิษย์มันมีหลายกลุ่มนะบางกลุ่มก็คือแบบเขามีประสบการณ์แล้วอะแต่อันนั้นคือไปเร็วได้ไม่มีปัญหาเช่นไปสอนเพราะฉะนั้นเขาก็ลาออกจากที่ทำงานเขาก็ไปเหมือนกับมีเวลาครอบครัวมากขึ้นนะครับรายได้เนี่ยก็มากขึ้นจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าจำนวนวันที่ทำงานมันน้อยลงเขาก็ได้มีคุณภาพชีวิตที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นบางทีเป็น
เป็น 7-8 หมื่น
7-8 หมื่นแสนก็มีครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่าเขาว่าจำนวนที่
รับ
ครั้งที่เขาไปรับไปทำนะครับทำงานน้อยลงแน่นอนในวันทำงานน้อยลงสมมติวันหนึ่งสมมติเดือนเดือนหนึ่งเขาจะทำงาน22วัน23วัน25วันแต่จริงๆแล้วของเขาจริงๆแล้ว25วัน22วันของเขาคือ8โมงไม่ใช่5โมงนะบางทีต้องนู่นต้องเป็น2ทุ่ม
อ่า เป็น โอ้
แล้วระดับผู้จัดการบางทีเขาก็ไม่ได้มีโอแล้วนะครับเพราะอันนั้นคือวันของเขาคือยาวยาวมากแต่วันของที่ทำกับเราอย่างนี้เนาะเขาก็จะแค่6ชั่วโมงอะสอนจริง6ชั่วโมงอาจจะมีเดินทางบ้างธรรมดาเพราะฉะนั้นไอ้เวลาในแต่ละวันมันต่างกันการที่ถ้าเป็นอาชีพในการสอนเนี่ยสั้นลงกว่าการทำงานในโรงงาน
อืม